สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
ช่วงนี้ก็อาจจะกลับมามี อีเวนต์มีอะไรเยอะขึ้นครับ เพราะว่าก็รอจะเปิดกล้องละครครับ
เป็นเพราะว่ากระแสละครเรามันแบบ
มัน หมอหลวงหรือเปล่า
เปรี้ยงป้างอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าโอ้ก็คือมันก็จะเป็นช่วงอย่างนี้อยู่แล้วครับ เวลาเราถ่ายละครเสร็จหรืออะไรก็จะมีอีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยครับรอที่จะเปิดเรื่องต่อไป
เป็น
เรื่องต่อไปต่อคิวแล้วตอนนี้
จอดแล้วจ้ะ
นี่
แต่บอกยังไม่ได้จ้ะ
เป็นความลับเหรอคะ
ความลับหรืออะไรยังไง
เป็นความลับครับ
spoil อะไรนิดนึงก็ยังไม่ได้พี่โอ้
ไม่ได้ เป็นละคร
อ๋อ
spoil ไหม
spoil ที่เขาทำให้ spoil เออ
พี่รู้อยู่แล้ว spoil ที่ไม่ใช่ spoil
แต่ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็คือเดินสายเจอแฟนๆตามงานอีเวนต์ไปก่อน
ใช่ครับ
ยังรับได้อีกขนาดไหนคะพี่โอ
อีเวนต์เหรอฮะ
สำหรับ
รับได้ตลอดเลยฮะ มีอะไรติดต่อได้เลยนะครับ 0898946339 นะครับ
พี่โอ บอกเลยทีเดียว
ใช่ไหมคะ
เออ
ว่างไหมคะพี่โอ
แต่ถ้าคนแปลกๆอย่าโทรมานะครับเพราะดึกๆเนี้ยมีคนแปลกๆโทรมาไม่ดีนะฮะ
เออ นะ อืม
ครับผมพี่ผมบล็อกหมด จะโดนแจ้งความด้วยแล้วมาแกล้งเขาอะ
เออกับความสำเร็จของหมอหลวงยังไงว่ามันโอ้โหพีคขนาดไหนติดเทรนด์อะไรเยอะแยะ
เรตติ้งดี
โอ้ครับก็ไปที่ไหนก็แบบมีคนเรียกผมทองอ้นครับ แล้วก็ให้ผมตรวจโรคอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ครับผมแล้วก็ใครเลือดออกให้ผมห้ามเลือดตอนนี้ไม่ได้นะครับผมก็ต้องแบบ มันเป็นในละครครับชีวิตจริง แต่ก็คือคนดูเยอะแล้วก็แบบมีคนแบบชื่นชมเยอะครับ แบบว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยครับ บางคนผู้ใหญ่โตแล้วก็บอกชอบมากอะไรเงี้ยสนุกรอวันจันทร์อังคารครับ
ก็รู้สึกไงบ้างคะคือแบบมาได้แบบไกลแล้วแต่ว่าเรตติ้งก็คือยังแบบไม่ลดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็หายเหนื่อยนะครับสำหรับเราที่เป็นทีมงานอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกว่าที่เราเหนื่อยทำงานกันมาหลายเดือนในช่วงโควิดนะครับ มันก็ ส่งผลให้เราแบบ ก็เป็นกำลังใจเราด้วยแหละครับ ทั้งโอ้แล้วก็ทีมงานทุกคนเพราะว่าพอมีคนชื่นชอบ มีคนดู มีคน ให้กำลังใจเราแบบนี้ครับ มันก็ทำให้เรามีแรงจะทำต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะแล้วเสาร์นี้ก็เลยเตรียมจะแบบฉลองความสำเร็จเลยใช่ไหมคะ
เสาร์นี้เจอกันที่วัดสุทัศน์นะจ๊ะก็จะมีอีเวนต์นะจ๊ะก็เป็นอีเวนต์ของหมอหลวงนะครับก็
ค่ะ
อยากให้ทุกคนแต่งชุดไทยมานะครับ เพราะว่าแต่งดีเขามีรางวัลให้ด้วย นะครับ
เรียกว่าเป็นอีกเรื่องที่กิจกรรมได้ทำกิจกรรมกับแฟนๆเยอะมากพี่โอ
เออเรื่องราว
เยอะมากครับใช่ฮะ
ค่ะ
ก็ ฝากไว้ด้วยก็ที่วัดสุทัศน์นะครับน่าจะสนุกกันเพราะว่าได้บรรยากาศด้วยตรงนั้นก็ดูเป็นแบบในยุคนู้นอะไรเงี้ย
ค่ะเอาวันนี้มาเจอกับพี่ย่าจากตัวละครจากเรื่องคือเธอเป็นไงบ้างคะเพราะเขาก็คือแบบชื่นชอบความหล่อของเรามาก
จ้า ผมก็รอฮะอีเวนต์สักหนึ่งอีเวนต์ที่เขาจะเรียกผมกับยาย่ามาเจอกัน
อ่า
เมื่อกี้พูดอยู่บนเวทีว่าไม่ได้เจอกัน
อ่า ใช่ไหม
ยังไงบ้าง
ผู้จัดการผมน้ำตาคลอครับ
โอ้โหเหรอคะพี่โช
เขารอวันนี้
เออ
เขารอวันนี้ผมกับยาย่าจะออกอีเวนต์ด้วยกัน
เออ
ครับผม
เออ
ทำไมพี่โชต้องมาฟัง
ทำไม
ครับ
ทำไมพี่โชถึง emotion ขนาดนั้น
ทำไมพี่โชต้องมาฟัง
เขาชอบละครคือเธอมาก
อ๋อ
ใช่เขาอยากเห็นคู่กัน ไม่หรอกครับก็คือดีใจได้เพราะว่าไม่มีโอกาสได้ออกอีเวนต์คู่กับน้องยาย่าบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาออกงานคู่กันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนๆที่เขาเป็นแฟนคลับคือเธออย่างเงี้ย
ค่ะ
เขารออยากเจอให้ออกคู่กัน
ได้คุยอะไรกันไหมว่าเออได้เจอกันแล้วนะอะไรอย่างนี้ไหม
คุยกับใครพี่
คุยกับทางย่า
พี่ย่า
ว่าเออเราได้ทำงานกันนะ
ก็แค่บอกเขาว่า จริงๆคุยกันตั้งแต่งานที่แล้วเพิ่งเจอกันแล้วก็ย่า
อ่าฮะ
บอกว่าเดี๋ยวเจอกันอะไรเงี้ยย่าเขาก็บอกว่า ดีใจผมก็บอกดีใจได้ออกอีเวนต์คู่กันสักที
เออ
วันนี้เขาชมว่าหล่อหรือยัง
วันนี้เขาไม่ชม
อุ้ย
ทำไมคนนี้เขาถึงไม่ชมอ่ะ
เชิงเรือมาก
ครับผม
เออ
วันนี้เขาบอกเก่งนะ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้เขาบอกเก่ง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคชม
เก่ง
ใช่ย่าบอกพี่โอเก่ง
เก่งใช่ไหม อ่า โอเคจะมีโอกาสได้เจอทั้งคู่มากกว่าอีเวนต์ไหมคะ
อยากอัดเสียงเลยครับ
ละครเรื่องต่อไปมากกว่าอีเวนต์จะได้เจอทั้งคู่ร่วมงานกันอีกไหมคะ
ผมก็ ถ้ามีโอกาสก็แน่นอนครับก็ยินดีอยู่แล้วครับได้ร่วมงานกับน้องก็ happy มากครับ
เรียกว่าละครจบไปนานแล้วแต่ว่าเหมือนแฟนๆก็ยังไม่จบ
อ๋อ
ยังแบบยังชอบ
ยังไม่จบครับแล้วก็เป็น ละครคือเธอผมไปเมืองนอกก็มีคนดูเยอะครับบางทีเจอคนแขกคน อินเดียอย่างเงี้ยเขาก็ดูคือเธอนะครับผมแปลกใจมากแล้วก็ดีใจด้วยที่เขาชอบละครไทย
เขาเข้ามาทักยังไงบ้างคะที่แบบเวลาเจอเราที่ต่างประเทศ
เอ้ you from the Bad Romeo เขาบอก
โอ้ โอเค เออเธอได้เธอได้เออ
เนาะ
โอเคค่
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณโอ้
ะ
พี่โอ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
พี่โอค่ะสรุปได้
ะ
ได้ร้องเพลงงานแต่งพี่คิมไหมคะ
อ๋อยังไม่ confirm ครับ
ยังไม่ confirm
ใช่เจ้าสาวเขายังไม่อนุญาต
อ๋อ
ครับ
แต่มีการคุยกันแล้ว
แต่
คุยกันแล้ว
เออ
ให้แน่นอน
ไม่อนุญาตยังไม่อนุญาต
แต่
คำตอบยังไม่มาไงก็เลยบอก confirm ไม่ได้แต่ถ้าวันไหนผมได้เดี๋ยวผมบอกเลย
อ๋อส่งผ่านสื่อไหมคะว่าเพลงเรานะ
บางสื่อว่าเออเราพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากด้วยฝากคิมเบอร์รี่ด้วยไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย วันแต่งก็ขอร้องเพลง
ขอร้องเพลงฟรีเนาะ
จ้ะ ฟรีฟรีฟรีจ้ะฟรีไม่คิดตังค์เลย
ฟรี โอ
โอ้
้
ใช่
ขอให้ได้ขึ้นไปร้อง
ขอให้ได้ขึ้นเวทีร้อง
ใช่ ใช่อยากร้องให้น้องฟัง
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน